คนที่อยู่ที่หมู่บ้านชายแดนเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อประเทศชาติ ได้ร่วมกันร่วมทุกข์ร่วมสุขป้องกันชาติบ้านเมืองมาตลอด จึงวันนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการครองชีพ ข้าพเจ้าในฐานะพระราชินีและในฐานะผู้ผู้ดูแลมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพก็ยินดีที่จะช่วยพวกท่านทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความสวัสดีตลอดไป
วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ บ้านผไทรวมพล อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ชาวบ้านชายแดนที่ห่างไกล ต่างพร้อมใจกันมาเฝ้ารอรับเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างเนืองแน่น ด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นด้วยความรักและความปลื้มปิติ พระเมตตาที่แผ่ไพศาลของพระองค์ คือขวัญและกำลังใจอันยิ่งใหญ่สำหรับราษฎรผู้เสียสละ
ข้าพเจ้ายินดีมากที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยม หมู่บ้านชายแดน ที่จังหวัดบุรีรัมย์นี้ ความจริงเป็นพระราชนโยบายตลอดมาที่จะสนับสนุนหมู่บ้านตามชายแดน ให้มีความอยู่ดีกินดีขึ้นมีรับสั่งว่าเพราะว่าคนที่อยู่ที่หมู่บ้านชายแดนเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อประเทศชาติ ได้ร่วมกันร่วมทุกข์ร่วมสุขป้องกันชาติบ้านเมืองมาตลอด ครั้งนี้จึงเป็นโอกาสที่เหมาะในระหว่างที่บ้านเมืองร่มเย็นขึ้น ที่ข้าพเจ้าเป็นผู้แทนพระองค์มาเยี่ยมเหล่าสมาชิกของหมู่บ้านป้องกันตนเองที่ชายแดน ข้าพเจ้าตั้งใจที่จะมาถามทุกสุข และเผื่อว่าจะมาช่วยในสิ่งใดก็ตาม ให้ความรู้ให้อาชีพเสริมที่จะให้อยู่เย็นเป็นสุขขึ้น ข้าพเจ้าก็ยินดีจึงวันนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจว่า มีปัญหาอะไร เกี่ยวกับการครองชีพ ข้าพเจ้า ในฐานะพระราชินีและในฐานะ ผู้ ผู้ดูแลมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพก็ยินดีที่จะช่วยพวกท่านทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสวัสดีตลอดไป
พระเมตตาและน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงมีต่อราษฎรชายแดนไม่เคยจางหาย แม้พระองค์จะเสด็จสวรรคตแล้ว แต่ความทรงจำอันงดงามและพระมหากรุณาธิคุณจะยังคงสถิตอยู่ในหัวใจของชาวบุรีรัมย์ตลอดไป ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้